สวัสดีครับร้าน denmodefy rayong ครับวันนี้ลูกค้านำรถ ฮอนด้า นะครับ City นะครับมาทำการติดตั้งนะครับเครื่องเล่น Android ทดแทนเครื่องเล่นเดิมนะครับที่ฟังได้แค่วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ธรรมดา นี่ครับ
เพลง ฟังโดย ดีเจ เอกชัด
นี่นะครับ โอเคนะครับก็
แบ่งแยก
คอนโซลพวงมาลัยก็ใช้ได้ปกตินะครับ
ในเรื่องผิวสีนะครับความ
โอเคนะครับ
กระบวนการยุติธรรมที่อาจจะไม่ถูกต้อง
นี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอนะครับตัว
ตามหลักการ สำหรับรูปแบบที่สามเองก็เป็นรูปแบบที่ประเทศไทยของเรานั้นใช้อยู่ก็คือการมี
ใหม่นะจะเป็นจอสิบนิ้วนะครับตัวนี้นะครับ โอเคสามารถดู YouTube ดูแมปได้นะครับก็
ศาลรัฐธรรมนูญเกิดขึ้น
ยุคนี้ก็เป็นยุคโซเชียลแล้วนะครับก็ควรมีนะครับติดรถไว้นะครับ
ซึ่งแน่นอนครับ ผู้ที่อยากจะให้ศาลรัฐธรรมนูญ
เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ
ก็มักจะบอกว่า
เวลาเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็ นะครับ
หากให้ศาล
เดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ควรมีติดไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการติดตั้งเครื่องเล่น Android นะครับ ของ
ชอบด้วยรัฐ
ฮอนด้า City คันนี้กันครับ
การเมืองเยอะ นะครับผมจะขออนุญาตเฉลยในมุมมองของ
นั่นก็คือความแตกต่างของเครื่องเล่นนะครับ อันนี้จะเป็นจอสิบนิ้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้ากากวิทยุธรรมดานะครับ
I want to see if it where the drive of it.
อ๋อให้ไปจุดตรงกลางจุดศูนย์กลาง
จุดศูนย์กลางยังไงนะ
แล้วก็ You wanna try to drive?
Yeah, can I just um?
เขาอยากลองขับขยับดู
Yeah.
ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับการนะครับติดตั้งนะครับเครื่องเล่น Android นะครับ แล้วก็กล้องที่เหตุการณ์หน้าหลังนะครับ เอากล้องหลังเป็นกล้องถอย กล้องที่หลังเป็นกล้องถอยของ ฮอนด้า City คันนี้นะครับเบื้องต้นผมจะพามาดูนะครับ ก็จอจะเป็นจอ สิบนิ้วนะครับ ของเดิมก็จะเป็นหน้าวิทยุธรรมดานะครับ นี่นะครับ ก็จะมีอ่า สายชาร์จแล้วก็ ถาดซิมให้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล้องบันทึกหน้านะครับ โอเคนะครับ โอเค นี่นะครับ นี่เป็นกล้องบันทึกหลังนะครับ อันนี้จะเป็นอ่าด้านหน้าครับ โอเค โอเค นะครับ แล้วก็ มันจะเป็นหน้าธรรมดานะครับ จะมี YouTube มี Map มี Google Map ให้นะครับ นี่นะครับ YouTube Music นะครับ ลูกค้าเป็นลูกค้าชาวต่างชาตินะครับ นี่ครับ control อะไรก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากทำการติดตั้งนะครับ เครื่องเล่น Android นะครับ เสียงดีคุณภาพดีแบบนี้ก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ครับ